สุดยอดของความน่ารักและความสุข เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์พร้อมเผยแพร่เทศกาลสุดพิเศษสำหรับแฟนๆของ Monchhichi โดยเนรมิตเป็น Monchhichi Christmas Town ที่จะทำให้คุณตกหลุมรักเมืองนี้ในช่วงสิ้นปี และนี่คือสิ่งที่ทำให้มันเป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจ ที่นี่ได้รับการออกแบบมา โดยเฉพาะเพื่อสร้างความสุข และความประทับใจทั้งศูนย์การค้าจะกลายเป็นแหล่งรวมของความน่ารักของลิงน้อย Monchhichi จากประเทศญี่ปุ่น ที่พร้อมจะพาคุณเดินทางไปสู่แผ่นดินของความสุขและความอบอุ่น ใน Monchhichi Christmas Town คุณจะได้พบกับโลกของ Monchhichi ที่เต็มไปด้วยมุมถ่ายรูปที่น่าตื่นตาตื่นใจ detail สุดน่ารัก และกิจกรรมที่สร้างความสนุกสนานตลอดทั้งวันคุณสามารถมากับคู่หรือครอบครัวก็ได้ เพราะที่นี่มีกิจกรรมที่เหมาะสำหรับทุกวัยและทุกกลุ่มคุณจะได้กลับบ้านกับความทรงจำและรูปภาพที่น่าจดจำ เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์และเดอะมอลล์โคราช พร้อมเปิดต้อนรับคุณเข้าสู่โลกของ Monchhichi ที่น่ารักน่าชื่นชมอย่าพลาดโอกาสที่จะมาสัมผัสความมหัศจรรย์ของเทศกาลนี้มาเป็นส่วนหนึ่งของความสุข และความอบอุ่นที่ Monchhichi จะนำมาให้กับทุกคน แต่ทำไมคุณควรมาเยี่ยมชม การเดินทางไปเที่ยวเมืองนี้ไม่ได้เพียงแต่ให้คุณได้พบกับความน่ารักของ Monchhichi แต่ยังเป็นโอกาสที่จะสร้างความทรงจำ ที่น่าจดจำกับคนรักครอบครัวหรือเพื่อนๆของคุณในช่วงสิ้นปีมันคือการหยุดหยัด จากความวุ่นวายของชีวิตประจำวันและผ่อนคลายในโลกของความสุขที่นี่จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนเด็กๆอีกครั้งมันเป็นการหลบหนีจากความเครียดและการผ่อนคลายใจที่สมบูรณ์แบบ เทศกาลนี้จัดขึ้นจนถึง ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อย่าพลาดโอกาสที่จะมาสัมผัสความมหัศจรรย์ของ Monchhichi Christmas Town มาเป็นส่วนหนึ่งของความสุขที่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์และเดอะมอลล์โคราชจัดเต็มให้คุณมาแล้ว จะรู้ว่าทำไมคนคนหนึ่งก็ต้องการมาเยี่ยมชมเมืองนี้